ผมก็เลย
ได้มานี่สองคนสามคน เอาขยับตามมาขยับตามมาเลย
มันเข้าตรงหลัง
เจอหอยตีเนี่ย
พอกันอยู่ตะปุ้นพอบ่
เจอกี่หอยถามอะไรให้
เจอกี่หอยเหรอ
เจอหอยตีกี่หอย
เดี๋ยว
200
เออนั่งตัวบอลได้ละเดี๋ยวยาวแกต้องที่เขา
ใช่ด้วยครับพี่ครับ
ต้องเอาไม้เอาอย่าง
ดีรถทีมพ่อชี้เลยชี้เลยดูกล้องให้ครับ
หันหน้ามานี่
หันหน้ามาหันหน้าครับ เสร็จแล้ว
เดี๋ยว
ไหน
จะมีที่ขว้างปองด้วยนะพี่
ปืนตกปืนตก
เอาถุงเสื้อลูกไหนมาใส่
มันมีซอยลูก
เอามือจับหน่อยมือจับหน่อย ดึง มานี่ครับที่มากับเรา
โอ้ย
เสร็จละเสร็จแล้วไงผมไหม
ผมก็
ผม
พอต้อง ตามกฎหมายไว้ก่อน
อ๋อคือพวกก็ยินดีชดใช้ค่าเสียหาย
คนว่ามันบ่นักบ่หนาเกินไป
ครับ
เนาะ
ครับ
เปิ้นก็ตกกับเปิ้นทำป้อมากี่ปีแล้วมันก็
ครับ
ก็เก็บกดไว้กี่ปี
อืม
เปิ้นทำให้ป้อไป10 กว่าปีมา
ครับ แต่ยังยืนยันว่าเขาก็คือถูกกระทำเหมือนกันนี่เนาะ
เขาก็ถูกกระทำ
รถทีมไหนอะ